นี่คือการสัมภาษณ์งานที่โคตรพีคเพราะว่าถ้าเกิดใครทอแหลได้เก่งที่สุดเอางานไปเลยจ้ะคือนักศึกษา 6 คนเนี้ยมาสมัครงานแล้วก็โดนขังอยู่ในห้องนี้เป็นชั่วโมง เพื่อทำการโหวตค่ะว่าใครจะได้มีโอกาสทำงานกันที่นี่ดูเหมือนง่ายไม่ต้องสัมภาษณ์แค่โหวตแต่เรื่องพีคคืออะไรรู้ปะในขณะที่พวกเขากำลังทำการโหวตกันอยู่ สมาชิกหนึ่งคนในห้องดันหันไปเจอกับซองจดหมายปริศนาซึ่งในซองจดหมายตอนแรกก็นึกว่าเป็นโจทย์หรือว่าคำถามอะไรเกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานแต่ไม่ใช่ มันดันเป็นรูปภาพความลับของคนทั้ง 6 คนที่อยู่ในห้องว่า 6 คนในห้องมีอดีต dark ๆอะไรกันบ้าง อย่างเช่น การบูลลี่คนอื่นจนคอตตบังคับให้แฟนตัวเองไปทำทุง เคยเป็นนักต้มตุ๋นหรือว่าเคยเป็นพี่โสมาก่อน เป็นความลับที่มันมีแต่ตัวเขาเองเท่านั้นนะที่จะรู้ บางเรื่องยังไม่เคยไปบอกใครด้วยซ้ำกลายเป็นว่าตอนแรกที่ทุกคนโหวตกันว่าเออคิดว่าใครน่าจะเหมาะสมในการทำงานที่นี่มันไม่ใช่แล้วเว้ยทุกคนเริ่มทะเลาะกันแล้วก็โทษกันไปมาว่าเรื่องของใครมันบัดซบมันแย่กว่ากัน และสิ่งเดียวที่พวกเขาอยากรู้เหมือนกันตอนนี้เลยก็คือ ใครมันเป็นคนทำเรื่องพวกนี้กันแน่มันมีเหรอคนที่รู้ความลับของพวกเขา ตอนแรกเว้ยพวกเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นการทดสอบของบริษัทอะไรแบบเนี้ยแล้วปรากฏว่าในขณะที่พวกเขากำลังหาคำตอบก็ได้มองไปเห็นกล้องวิดีโอตัวหนึ่ง ซึ่งพอเปิดกล้องวิดีโอตัวเนี้ยก็พบว่ามันเห็นเลยว่าตอนแรกใครเป็นคนเอาซองจดหมายพวกเนี้ยมาวาง ปรากฏว่าคือพี่แว่นคนนี้ค่ะทุกคนก็เป็นหนึ่งใน 6 คนในกลุ่ม พี่แว่นบอกว่าพี่แว่นไม่รู้เรื่อง แค่ได้รับคำสั่งมาว่าให้เอาซองนี้เนี่ยมาตอนสัมภาษณ์งานด้วย ไม่รู้ใครส่งมากันแน่ นี่มันคือการสัมภาษณ์งานอะไรทำไมทุกคนจะต้องมาโกหกปิดบังเรื่องราวของตัวเองเพื่อที่จะให้ได้ทำงานที่นี่ และบริษัทนี้มันรู้ความลับของพวกคนเหล่านี้ได้ยังไง ใครโกหกยกมือขึ้น มีพากย์ไทยดูได้ใน Netflix ค่ะ เรื่องนี้หลายคนบอกว่าช่วงแรกสนุกมาก แต่มันจะไปแผ่วนิดนึงช่วงท้ายๆ แต่ก็ดูได้เพลินๆ เอาเป็นว่าใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างก็อย่าลืมมาคุยกันนะ